สวัสดีครับ Topsib เบียน ในยุคอียิปต์โบราณ เมื่อเกิดเหตุเภทภัยอะไรก็ตาม ผู้คนมักเชื่อว่าเกิดจากอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของเทพเจ้า ซึ่งแต่ละองค์นั้นมีความสามารถในการดูแลรักษาแต่ละสิ่งแตกต่างกันไป ถ้าอยากรู้ว่าเทพและเทพีแห่งอียิปต์จะมีพลังพิเศษกันขนาดไหน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมุ่งหน้าสู่ดินแดนไอยิคุปพร้อมกันเลย เทพอนูบิส จะเป็นเทพเจ้าผู้ทรงพลังและน่าหวาดหวั่นองค์หนึ่งในดินแดนอียิปต์ เพราะอนูบิสคือเทพแห่งความตายค่ะ มีรูปลักษณ์เป็นสุนัขหรือไม่ก็มนุษย์ แต่มีศีรษะเป็นหมาใน มือถือคทา มักถูกเรียกในภาษาอียิปต์โบราณว่า อันปู ทำหน้าที่นำดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตไปยังยมโลก เพื่อตัดสินผลกรรม และคอยเป็นผู้พิทักษ์คนตาย โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลังจากเทพโอซิริสถูกสังหาร อนูบิสเป็นผู้คิดสูตรทำมัมมี่รักษาพระศพ และยังคิดรูปแบบพิธีการ ซึ่งเป็นต้นแบบในเวลาต่อมา โดยในพิธีศพของชาวอียิปต์ นักบวชผู้ทำพิธีจะสวมหน้ากากหมาใน เพื่อเป็นการบูชาอนูบิส แม้จะเป็นเทพที่ได้รับการเคารพอย่างมาก แต่หลายคนคงไม่อยากเจอ เพราะหากปรากฏตัวเมื่อไร หมายความว่าความตายมาเยือนเมื่อนั้น เทพอมูรา ใครที่ชอบอ่านนิยาย หรือดูภาพยนตร์สไตล์อียิปต์โบราณ คงได้ยินชื่อเทพองค์นี้กันอยู่บ่อยๆ นั่นก็เพราะว่าเทพรา สุริยเทพ ผู้มีศีรษะเป็นเหยี่ยว สวมมงกุฎรูปดวงอาทิตย์ เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งจากเหยื่อและน้ำตา ซึ่งไม่ใช่แค่เก่งแต่สร้างอย่างเดียว ยังสามารถกำจัดผู้คิดคดหรือกบฏได้ในพริบตา ด้วยการส่งบุตรสาวอย่างเทพีเซกเมตไปจัดการ และยังเคยกลายร่างเป็นมนุษย์ลงมาเป็นฟาโรห์องค์แรกของแผ่นดินไอยิคุปด้วย แต่ในขณะเดียวกันที่เมืองทิปส์ก็มีสุริยเทพนามว่าอมุน ผู้มีศีรษะเป็นแกะดำ ตัวเป็นมนุษย์ ทีนี้ต่อมาในยุคอียิปต์ใหม่ มีความพยายามให้บูชาเทพเพียงองค์เดียว โดยเชื่อว่าเทพอมุนมีความเกี่ยวข้องกับเทพรา จึงเรียกรวมกันว่าอมุนราตั้งแต่นั้นมา ก็นะพระอาทิตย์ยังมีแค่ดวงเดียว จะมีเทพสององค์ได้ยังไงล่ะเนอะ เทพีบาสเตต คนเราหากว่ามีสองบุคลิก เดี่ยวขึ้นเดี่ยวลง จะถูกกล่าวหาว่าเป็นไบโพลาร์ ใครจะคิดเลยว่าเทพเจ้าในโลกอียิปต์โบราณก็มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกกับเขาด้วย ซึ่งนั่นก็คือเทพีบาสเตก มีลักษณะตัวเป็นคน ศีรษะเป็นแมว มือถือซิทรัม และตะกร้า โดยในสมัยราชวงศ์ใหม่ ถูกยกให้เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และป้องกันเพศภัย สัญลักษณ์ของความสดชื่นและความรัก ขณะที่ก่อนหน้านั้น เทพีบาสเตตมีความโหดและโฉดกว่า แม้กระทั่งรูปร่างเองก็ดูดุร้าย เพราะมีศีรษะเป็นสิงโต และมีความคล้ายกับเทพีเซกเมต บุตรสาวของสุริยเทพรา ซึ่งเป็นเทพีแห่งนักรบด้วย แต่หลังจากนั้นชาวอียิปต์ตอนล่างก็รีบ modify ความร้ายกาจใหม่ จนดู soft ลง และกลายเป็นเทพีผู้แสนอ่อนโยนแทน เทพเซต เมื่อพูดถึงเทพเจ้า เราจะนึกถึงเทพที่ใช้อิทธิฤทธิ์ตัวเอง เพื่อช่วยเหลือมนุษย์และผู้เดือดร้อน แต่หากเป็นเทพเจ้าเซตคงจะตรงกันข้าม เพราะเขาใช้มันเพื่อสร้างอำนาจ แย่งชิงสิ่งต่างๆ มาเป็นของตนเอง และยังถูกจัดให้เป็นเทพแห่งความแห้งแล้ง พายุ ทะเลทราย ความวุ่นวายต่างๆ นานา เรียกได้ว่าเซตเป็นศูนย์รวมของทั้งหมด แต่มีจุดแข็งอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือความแข็งแกร่ง เนื่องจากเขาสามารถเอาชนะศัตรูได้ทุกสารทิศ เก่งขนาดชาวอียิปต์ต้องยกให้เป็นเทพแห่งการสู้รบกันเลย ส่วนรูปร่างหน้าตานั้น แม้ตัวเป็นคน ทว่าศีรษะเป็นสาหร่าย เช่น หมาป่าตาสีแดง กำเนิดในช่วงแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แสดงความน่ากลัวตั้งแต่แรกเกิด ด้วยการฉีกครรภ์มารดาออกมา แม้ก่อนหน้านี้จะโค่นผู้เป็นพี่ชายมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ เทพฮอรัส ผู้เป็นหลานอยู่ดี เทพฮอรัส จากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ซี จี ทะลุจอ อย่าง God of Egypt หรือสงครามเทวดา ซึ่งตัวเอกในเรื่องคือเทพฮอรัส แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีหน้าตาแบบนั้น เทพฮอรัสของแท้จะมีศีรษะเป็นเหยี่ยว ดวงตาข้างขวาเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนด้านซ้ายเป็นดวงจันทร์ ซึ่งคนอียิปต์ในยุคนั้นให้ความนับถือว่าเป็นเทพแห่งชัยชนะ เพราะสามารถพิชิตและโค่นเซตได้ รวมถึงพ่วงหน้าที่เป็นเทพแห่งแสงสว่างและความหวัง เนื่องจากเป็นผู้นำความสงบและสันติสุขกลับคืนมาให้อียิปต์ หลังจากตกอยู่ภายใต้ความมืดมนจากพลังชั่วร้ายของเซตเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าเทพฮอรัสคือฟาโรห์องค์สุดท้ายที่ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อปกป้องแผ่นดินด้วย ดังนั้นเมื่อเทพเจ้าแบ่งภาคลงมาปกครองทั้งที งานนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่าความมหัศจรรย์ต่างๆของที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไง เทพโซเบก คำถามว่าแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอียิปต์ตอนบน มีสัตว์ชนิดใดเป็นเจ้าแห่งลุ่มน้ำ คำตอบก็คือจระเข้ ด้วยเหตุนี้จึงปรากฏเทพโซเบกที่มีลักษณะดังกล่าวขึ้นมา เชื่อว่าเป็นผู้ควบคุมน้ำและความอุดมสมบูรณ์ และจากความแข็งแกร่งของเจ้าตัวนี้เองทำให้เทพโซเบกเป็นสัญลักษณ์ของพลังและอำนาจ ที่คอยช่วยเหลือปกป้องกองทัพอียิปต์และฟาโรห์จากเวทมนต์ชั่วร้ายต่างๆ ขณะที่บางครั้งยังถูกโยงให้เกี่ยวข้องกับยาและการผ่าตัดอีกด้วย เก่งครอบจักรวาลกันไปเลย นอกจากการบูชาประหนึ่งเทพเจ้าองค์อื่นๆแล้ว ชาวอียิปต์โบราณยังถือว่าเจ้าเข้ยังเป็นตัวแทนของโซเบก ถึงขนาดขุดพบมัมมี่จระเข้ทั้งเล็กใหญ่ฝังตามสุสานมากมาย เป็นการยืนยันได้ว่าคนอียิปต์ให้ความสำคัญกับเทพองค์นี้มากๆนั่นเอง เทพโอซิริส หนึ่งในเทพเจ้ายุคแรกของอียิปต์โบราณที่ถือว่าเป็นนักพัฒนา รักความสงบ และยังเป็นเทพที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดองค์หนึ่ง ก็คือเทพโอซิริส เพราะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง สอนให้ชาวเมืองรู้จักเพาะปลูกเพื่อยังชีพ รวมถึงทำให้น้ำท่วมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำไนล์เพื่อความอุดมสมบูรณ์ จนถูกยกให้เป็นเทพแห่งเกษตรกรรม เป็นที่รักของประชาชนคนอียิปต์มาก ยกเว้นเทพผู้เป็นน้องชายอย่างเซตที่หาเรื่องชิงบัลลังก์ไม่พอ ถึงกับสังหารพระองค์ด้วย แม้เทพีไอซิสผู้เป็นศรีภรรยาจะพยายามช่วยให้ฟื้นคืนชีพ แต่โอซิริสกับเซโนและเลือกที่จะอยู่เป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งยมโลกทำหน้าที่พิพากษาวิญญาณจากบุญบาปที่เคยทำไว้มากกว่า นอกจากนี้หลังจากฟาโรห์สิ้นพระชนม์แล้ว ยังเชื่อกันว่าโอซิริสจะสถิตอยู่ในพระวิญญาณ และดำรงอยู่ไปชั่วกัปชั่วกัลป์เลย เทพีไอซิส ในบรรดาเทพเจ้าอียิปต์โบราณ ไอซิสถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดองค์หนึ่ง เพราะเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สอนให้ชาวอียิปต์รู้จักการทำแป้งสาลี ปั่นด้าย การรักษาโรคขั้นพื้นฐาน สร้างความอยู่ดีกินดีให้มนุษย์ โดยเทพีไอซิสเองนั้น เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เก่งกาจในด้านมนตรา สามารถหาทางชุบชีวิต เทพโอซิริส ผู้เป็นสามีได้ ส่วนบุตรสุดที่รักนั้นคือ เทพฮอรัส ที่เกิดจากการรวมกันของเทพนกเหยี่ยวและแสงสว่าง นอกจากนี้เทพีไอซิสยังปรากฏในลักษณะมารดากำลังให้นมบุตร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการคุ้มครองเด็กจากโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงได้รับการยกย่องด้านความรักยิ่งใหญ่ต่อสามีและลูก จากความพยายามคืนชีพให้สามี และปกป้องลูกจากเทพเซตด้วย เก่งไม่พอ ยังห่วงใยผู้เป็นที่รักอีกด้วย จะไม่เป็นหนึ่งในเทพีที่ชาวอียิปต์นับถือได้ยังไงล่ะเนอะ เทพมิน ความเชื่อในการขอพรให้มีเบบีจากพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันยังมีให้เห็นกันอยู่ ซึ่งหากย้อนไปในตำนานอียิปต์ พวกเขาก็เชื่อว่าเทพเจ้าองค์หนึ่งเป็นผู้ให้พลังทางเพศ เพื่อการมีทายาทสืบสกุลเช่นกัน นั่นคือเทพมิน บุตรของเทพโอซิริส และเทพีไอซิส มักปรากฏด้วยรูปลักษณ์มนุษย์ผู้ชายยืนขาชิด ชูแขนข้างหนึ่งไว้ด้านหลัง ในมือถือแส้ ถูกนับถือว่าเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผู้พิทักษ์ และเจ้าแห่งทะเลทรายตะวันออก ไปจนถึงดาวนายพราน แต่พอเข้าสู่ยุคกลาง ราวๆช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ก่อนคริสตกาล เทพมินดันกลับถูกมองว่าเป็นเทพแห่งการเจริญพันธุ์มากขึ้น ถึงขนาดมีอาวุธยุทโธปกรณ์โดดเด่นขึ้นมา และกลายเป็นที่เคารพบูชาของหญิงสาวในยุคนั้น เพื่อเข้ามาบนบานศาลกล่าวให้ตนเองมีทายาทกันเลยล่ะค่ะ เทพีมุต แม้จะเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ต้องมีจุดเริ่มต้นจากผู้ให้กำเนิด ดังนั้นเทพีมุตจึงถูกยกให้เป็นแม่ของเทพเจ้า และราชินีของทวยเทพ มักปรากฏกายด้วยการสวมที่โพกศีรษะเป็นนกแร้ง พร้อมมงกุฎสองชั้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความเป็นแม่ที่คอยปกป้องลูก ตามความเชื่อของคนอียิปต์โบราณ พร้อมกับถืออังไว้ในมือ และยังมีหน้าที่ในการปกป้อง ผู้เสียชีวิตไม่ถูกรบกวนจากสิ่งต่างๆ จึงมั่นใจได้ว่าร่างของพวกเขาจะไม่โดนใครทำลาย หลังจากเดินทางสู่ปรโลกไปแล้ว นอกจากนี้เทพีมุตยังเป็นคู่ครองของเทพอมูรา และมีผลผลิตเป็นคอนซู เทพเจ้าแห่งรัตติกาลและดวงจันทร์ ซึ่งทั้งสามองค์นี้ถือเป็นตีเทพแห่งทีฟ แม้ศูนย์กลางจะอยู่ที่นั่น แต่วิหารเกือบทั่วอียิปต์บนและล่างต่างบูชาเทพทั้งสามองค์เหมือนกันหมด เป็นการการันตีได้ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรจริง เทพีมาอัต ไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็ตาม ความยุติธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการเสมอ ถ้าขาดไปเมื่อไร ความวุ่นวายทั้งหลายแหล่ก็จะตามมา ดังนั้นเทพีแห่งความยุติธรรม และความจริงอย่างมาอัต จึงเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนคนอียิปต์ในยุคโบราณมากๆ มีรูปร่างเป็นหญิงสาว บนศีรษะปักขนนกกระจอกเทศ ทำหน้าที่ดูแลสรรพสิ่งให้เป็นไปอย่างถูกต้อง สมดุลและมีคุณธรรม รวมไปถึงพ่วงหน้าที่ควบคุมดวงดาวและฤดูกาลด้วย โดยจะประทับร่วมอยู่กับเทพแห่งปัญญา ศิลปะและวิชาการอย่างทอสผู้เป็นสามีเสมอ ดังอุดมคติที่ว่าความยุติธรรมกับสติปัญญาจะต้องมาด้วยกัน นอกจากนี้เทพีมาอัตยังทำหน้าที่ในโลกหลังความตาย ด้วยการควบคุมตาชั่งว่าความดีความชั่วของมนุษย์อีกด้วย ดังนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าแต้มบาปเยอะกว่าแต้มบุญแล้วก็อาจจะต้องลดลดกันหน่อยแล้วล่ะ เทพทา คุณเคยสงสัยไหมว่าพีระมิดและสิ่งก่อสร้างของอียิปต์โบราณที่มีความใหญ่โตมโหฬารนั้น พวกเขาได้ความรู้ด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมจากไหน คาดว่าคำตอบคงจะอยู่ที่เทพทา เพราะในยุคนั้นชาวอียิปต์เคารพในฐานะเทพเจ้าผู้สร้างอาณาจักรอียิปต์ผู้คิดค้นงานสร้างสรรค์สารพัดทั้งการประดิษฐ์ สถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรมทั้งหลายเกิดขึ้นได้เพราะเทพองค์นี้ นอกจากนั้นเทพทายังได้รับการยกย่องให้อยู่เหนือเทพเจ้าทุกองค์ เนื่องจากพระองค์มีส่วนสำคัญในการปกป้องอาณาจักรเมมฟิสภายใต้การปกครองของฟาโรห์เมเนสที่สามารถผนึกอียิปต์บนและล่างจนก่อตั้งเป็นราชวงศ์ได้สำเร็จ นี่ถ้าไม่ได้เทพทาเราคงไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของอียิปต์อย่างทุกวันนี้แน่ๆ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ